สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจแอด White พาดูบอลนะครับมา ชมเกมนัดชิงชนะเลิศครับคู่ระหว่างระยอง FC พบกับฟุตบอยส์นะครับเป็นระยองสู้ๆนะครับจัดไปครับคุณกุ้ยหอมแล้วยิงโอ้ยยังไม่ได้ครับควายเกมนี้มีบาดเสียวเดี๋ยวดูภาพช้าตัดมาเนี่ยซัดซ้ายซ้ายน่าจะเป็นฮีโร่ครับโอ้โหติดเซฟอยู่ครับ เกมโต้ฮีโร่ได้บอลกระชากขึ้นมามีฝั่งขวารออยู่ปั๊บจับบอลง้างง้างแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โห ปั๊บครับวิ่งมาดีใจดูท่าอะไรของปั๊บ เนี่ยมานัดแนะกันอยู่กับผมมานั่งข้างๆครับปั๊บ5-6 นับ1แล้วครับไปแล้วมาดูต่อครับส่องไกลโอ้ยดีโอ้ย เกือบได้ตีประตูตีเสมอครับ โอ้ระยอง FC ก็มีหมายเลข6นี่แหละครับ น้องนเมอง้าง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 ยิงเจ้าติดบล็อกครับโอ้โหยังบล็อกได้อยู่เข้าทางอีกทีหนึ่งโอ้โหระยอง FC ยิงโอ้ย super save ครับ โอ้โห โอ้ยประตูฟุตบอยชนคานโอ้ประตูฟุตบอยจะติดผู้เล่น7ผู้เล่นแล้วไปแล้วฮีโร่มีความเร็วยังฝืนไม่ได้ฮีโร่แตะแล้วนิ่งเหลือเกินซ้ายซ้ายแล้วลื่นโอ้โห ไม่เป็นกีตาร์วางยาวแล้วหูเคลียร์ โอ้โหหวาดเสียวเหมือนกันครับออกหลังได้ เดี๋ยวดูว่าออก มุมเนี้ยออกหลังนะครับออกหลัง เดี๋ยว300แล้วครับคุณซาร่าว่าฮีโร่สู้ๆครับไตเติ้ลประตูฟุตบอยสู้ๆ แล้วมาฮีโร่ครับจ่ายแหวกไปเองแล้วโดนสไลด์ยังไปได้ต่อเฉยเลยโอ้โห เกมโต้ของระยองครับแทงมาตรงกลางโอ้โห killer pass ไม่ผ่าน โอ้ระยองครับจะโต้ยังไม่ได้ครับดูฟุตบอยบุกขึ้นมาแล้วฟุตบอยกระชากมาฟุตบอยมาสวยเหลือเกินนะแว้นมาเองแล้วครับ โอ้โหน้องนัทครับ หมายเลข1หรือเปล่า เสาบังโอ้โหโยกมองหามุมครับบนยายอ้าวระยองโต้ครับคุณทีผมทีระยองโต้มาแล้วโอ้โหแทงแรงครับ จังหวะกันแล้วนะครับมงหนุนมาแล้วแตะ ควบโต้มาแล้วครับมาดูโอ้ยมาฟุตบอลฝั่งซ้ายมาครับมาอีกแล้วครับ8ไตตันยิงข้ามคานโอ้โห เดี๋ยวภาพช้าตัดมาเนี่ยมาที่ไตตันหมายเลข8ครับแตะซ้ายแล้วเข้าซ้ายครับซัดเลยแล้วมันโอ้โหช้อนใต้ลูกโอ้โหนิดเดียวเองครับเกือบสามเหลี่ยมแล้วฮะเนี่ย ได้สวยสดและงดงามมากเลยค่ะแถมเสียงพากย์ได้น่าตื่นเต้นและพาเกมคู่เล่นทั้งสองได้เร้าใจสุดไปเลยค่ะขอบคุณมากครับ ขอบคุณ สัญญาณมาเปิดแล้วมงโอ้โหเหลี่ยมไม่ดีครับ โอ้โหแล้วก็จบครึ่งแรกไปเลยครับ โอ้โหเป็นฟุตบอยที่นำระยอง FC อยู่1-0ครับสนามครับ ไปดูบรรยากาศข้างสนามมาว่าเนี่ยกองเชียร์เยอะขนาดไหนครับโอ้โหเกมเนี่ยมันมากครับ งานเนี่ยเกิดขึ้นได้ส่วนหนึ่งก็เสี่ยเปียครับ support เยอะมากๆครับเป็นแกนหลักของการ จัดแข่งรายการนี้ครับแล้วก็มีทีมงานของ Zou Sport ครับชาวระยองเนี่ยน่ารักมากครับ ทั้งนำอาหารมานะครับมาบริการให้ทีมงานรวมไปถึงการต้อนรับทีมงานไลฟ์เป็นอย่างดีครับให้เกียรติผมมากครับ ใครจำเสียงผมได้ครับฟรีคิกซ้อน3ตำรวจไม่จับครับเมื่อคู่หูฮีโร่ของฟุตบอลแล้ววางยาวๆโอ้โหเซฟอยู่มือเลยครับ พ่อน้องเพชรครับเจ้าปทุมน้อยที่เทิร์นโปรได้บรรยายไว้นะเรามาดูเกมโต้ฟุตบอลมาฝั่งขวาก็ชาขึ้นมาด้วยความเร็วสูง speed มาของฮีโร่โอ้โหแรงเกินไปครับฮีโร่ไวจัดครับระยองลองยิงเลยครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้เก็บบอลมาลึก จ่ายย้อนคืนมา โยกไปซ้ายแล้วเนี่ยบุญดีครับก็U10เองออกซ้ายมาครับโอ้ขนาดทีมก็ดีเหลือเกินของฟุตบอลจ่ายเข้ากลางแล้วเบิ้ลจังหวะเดียวสวยมากครับทำชิงวอลพัทแล้วยิงติดเซฟครับโอ้โห เคลียร์เลยครับโอ้โหระยองครับไม่ปลอดภัย โอ้โหมันจัดครับ เกมระดับ 5 star นะครับ5ดาวเลย ฮีโร่ล็อกเข้าขวาฮีโร่ล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้ MVP จะไปไหนครับฮีโร่ครับ แบกเกมมาทีมเล่นมาถึงทุกวันนี้ครับแล้วไปดีใจกับเติมเต็มเลยฮะ57ครับฮีโร่ครับ โอ้โหตั้งแต่พาเข้าสู่รอบ8ทีมมาได้แล้วก็มาถึงรอบ4ทีมจนรอบชิงครับ โอ้โหถ้าชนะไปเนี่ย MVP ไปเลยครับฮีโร่เกือบทุกเกม โอ้โหลองพิมพ์มาก็อ้าวจะได้หรือเปล่าระยองระยองยังมีเวลาอยู่ครับระยองต้องเอาหน่อยครับระยอง FC โอ้ เกือบได้ครับจังหวะนี้ เนี่ยชมฮีโร่มันยอดจริงครับเนี่ยน่าจะแล้วมาดูต่อระยองจะตีตื้นได้หรือยังระยองเทิร์นมายังไม่ได้โอ้โหน่าเสียดายครับเวียนอยู่เคลียร์ออกมาก่อนนะซ้ำอีกทีนึงโอ้ยไม่ได้ครับระยอง นะ อนาคตU17อะไรมันน่าสนใจแล้วยิงโอ้โห โอ้ยเซฟไม่อยู่ครับหมายเลข10ครับโอ้ระยองครับตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ ระยอง FC ฮะ อีชิครับเลยว่าสุดจัดๆครับคู่นี้ อ้ายไม่ได้โอ้โหมีหวัดเสียวเนี่ยภาพช้าตัดมาเนี่ยครับ โอ้ไหลมาระยองจะได้ประตูตีเสมอแล้วแต่มัน โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ สัญญาณมาครับ โอ้ยไม่ได้ครับอีกไหลออกซ้ายมาเล่นง่ายครับเพราะเราโดนโต้อีกแล้วดักอยู่ครับแม่ครับบุญดี บุญดีก็ดีจริงแล้วแหวนมาแล้วง้างมายิงเรียบร้อยเลยฮีโร่โอ้ยคุณต้อง MVP หรือเปล่าครับ เดี๋ยวภาพช้าตัดมาฮีโร่อีกแล้วครับโอ้ซัดลูกนี้สุดสวยครับ ดูตอนนี้พอครับดูปัจจุบันครับแล้วยิงไกลโค้งโอ้ บุญดีชนคานไม่ได้ครับวันนี้จะคว้าแชมป์กับ U11 ฮีโร่มาแล้วดูเจ้าโล่สิเนี่ยครับออกขวามาให้เติมเต็มคู่หูของเขาโอ้โหโค้ชเบคก็ฝึกมาดีเหลือเกินครับของแชมเปี้ยนวางแผนใช้เด็กได้ดีแล้วมาดูตรงนี้ของระยองก่อนครับดักมาอนาโมล็อกไม่ได้ครับโอ้น่าเสียดายมาครับเยอะกระชากมาแล้วฮีโร่ ดูคุณจะแว้นอะไรได้ขนาดนี้ครับภาพช้าตัดมาคุณดู U10 คุณดูครับแล้วยิงเนี่ย ยิงระหว่างเท้าดีขนาดนี้โค้ชเบคคุณปั้นมาได้อย่างไรครับโค้ชเบค5 5อะไรอ่ะ5 6เองอ้าวโอ้ยไม่ได้ครับระยองยังโทษอยู่ครับระยองน่าเสียดายครับไม่ได้เฉยเลย สุดจริงๆครับระยองจะโต้ระยองโต้มามีเติมขึ้นมาฝั่งซ้ายให้มาโอ้โหจ่ายแล้วเสียบอลไปแล้วครับโอ้โหไปไม่ได้ครับอิชิ จบเกมครับโอ้โห เป็นฟุตบอลครับ เอาชนะระยอง FC นะครับ3-1ครับ ระดับมัธพีช5ดาวฮะ ใครไม่ชมใครไม่เชียร์ใครพลาดบอกเลยว่า คุณพลาดมหันต์และเกมมันระดับ5ดาวแบบนี้ครับ U11 ทีเด็ดมันอยู่ที่นัดชิงรอบชิงที่3ก็มันครับและฮีโร่คุณเอาไปเลยนะครับ MVP ครับแล้วเด็กคนนี้นอบน้อมถ่อมตนครับเจอผมทีไรเดินเข้าหาสวัสดีทักทายไม่บ่ายเบี่ยงไม่หยิ่งไม่เชิดหน้าไม่ดึงไม่ตึงไม่ act ไม่ acting เป็นเด็กที่ ไปได้ไกลแน่ครับถ้าไม่บาดเจ็บหนักหรือไม่เปลี่ยนใจเปลี่ยนอนาคตในอนาคตนะครับ สุดจริงๆครับวันนี้ปรบมือให้ทั้งสองทีมครับสู้สุดพลังสู้สุดหัวใจครับสู้ด้วยสปิริตสู้กันด้วยฝีเท้าในสนามครับ